มีใหญ่ทำอะไรไว้ ผู้รักชาติ มีอื่นไหมไหนวะ
จับแล้วตำรวจตามล่าสองเดือนหัวขโมยสุดแสบย่องงัดลิ้นชักลักเงินตามแผงขายของในตลาดสดเขตเทศบาลเมืองชุมพรเกือบทุกคืนเอาไปซื้อยาบ้าเสพจนพ่อค้าแม่ค้าผวาไปทั่ว พันตำรวจตรีปิยพลฉัตรภูมิสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพรพร้อมกำลังตำรวจชุดสืบสวนนำหมายศาลจังหวัดชุมพรจับกุมนายอนันต์หรือตั๊กวรรักชาติอายุสามสิบสี่ปีบ้านอยู่หมู่ที่ห้าตำบลวังใหม่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดชุมพรในข้อหาลักทรัพย์ในยามวิกาลมาสอบสวนขยายผลที่ห้องปฏิบัติการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพร โดยสืบเนื่องจากเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางโสภีพุ่มสุวรรณอายุ สี่สิบแปด ปีแจ้งความต่อร้อยตำรวจโทสาชาติสังสมรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพรว่าตนเองมีอาชีพเป็นแม่ค้าขายปลาสดอยู่ในตลาดสดเทศบาลเมืองชุมพรและในช่วงเวลาประมาณสามทุ่มของวันดังกล่าวหลังจากตนปิดแผงซึ่งเป็นไปตามปกติของทุกวัน แต่ด้วยวันเกิดเหตุตนเองเร่งรีบเพราะต้องไปทำธุระจนลืมเงินสดจำนวนกว่า หนึ่งหมื่น บาทไว้ในลิ้นชักใต้แผงและเมื่อกลับถึงบ้านจึงรู้ว่าลืมเงินไว้จึงได้รีบขับรถกลับไปที่แผงในตลาดสดเทศบาลเมืองชุมพรแต่ก็พบว่าลิ้นชักถูกรื้อค้นไม่มีเงินเหลือไว้แม้แต่บาทเดียวทำเอาเขาทรุดหมดแรงแล้วรีบไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนให้ติดตามจับกุมคนร้าย ต่อมาตำรวจชุดสืบสวนเมืองชุมพรได้ลงพื้นที่หาเบาะแสหาข้อมูลสอบพยานบุคคลแกะรอยจากกล้องวงจรปิดรอบเมืองชุมพรโดยทราบว่าคนร้ายรายนี้ได้ก่อเหตุในลักษณะนี้มีผู้เสียหายมากกว่าสิบรายจนเป็นที่หวาดผวาไปทั่วแต่ส่วนใหญ่จะได้ทรัพย์สินไปเพียงเล็กน้อยแค่หลักสิบหลักร้อยบาทเป็นเงินที่พ่อค้าแม่ค้าเก็บไว้เป็นปันถุงหลังจากเก็บแผงแล้ว จึงไม่มีพ่อค้าแม่ค้ารายใดไปแจ้งความแต่ได้นำคลิปจากกล้องวงจรปิดไปโพสต์ลงเฟซบุ๊กเพื่อแจ้งเตือนภัยเท่านั้น โดยตำรวจชุดสืบสวนเมืองชุมพรใช้เวลาสองเดือนจนพบว่าคนร้ายรายนี้คือนายอนันต์หรือตั๊กวรรักชาติจึงได้ขอศาลอนุมัติหมายจับและสามารถตามจับกุมได้ขณะที่นายอนันต์นอนเล่นอยู่ภายในบ้านในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลวังใหม่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรซึ่งเป็นบ้านของนายอนันต์เอง จากการสอบสวนเบื้องต้นนายอนันต์ให้การรับสารภาพว่าตนเองจะเข้าไปรื้อค้นหาเศษเงินในลิ้นชักตามแผงขายของในตลาดสดแทบทุกคืนเพื่อหาเงินซื้อยาบ้ามาเสพและใช้จ่ายเที่ยวเตร่ส่วนใหญ่จะได้เงินคืนละประมาณหลักสิบถึงหลักร้อยบาทเท่านั้น แต่ในวันนั้นขณะที่รื้อค้นตามลิ้นชักไปเรื่อยๆจนมาถึงลิ้นชักแผงขายปลาสดพอเปิดออกมาก็พบเงินจำนวนมากผูกมัดเป็นก้อนๆมีทั้งธนบัตรใบละยี่สิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทและ หนึ่งพัน บาทจึงได้หยิบเงินใส่กระเป๋าแล้วรีบหนีออกมาอย่างรวดเร็วส่วนเงินที่ได้ก็นำไปซื้อยาบ้ามาเสพและใช้จ่ายต่างๆจนหมดแล้ว นายอนันต์รับอีกว่าในช่วงที่ออกตระเวนลักทรัพย์ตามตลาดสดนั้นตนได้มาเช่าบ้านอยู่ในซอยวัดสุบรรณนิมิตรเขตเทศบาลเมืองชุมพรแต่หลังจากข่าวการออกตระเวนลักทรัพย์สินแทบทุกคืนทำให้พ่อค้าแม่ค้าหวาดผวาและนำคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดไปโพสต์ตามเฟซบุ๊กต่างๆทำให้ตนต้องย้ายหนีกลับมาอยู่ที่บ้านของตนเองหลังที่ตำรวจตามมาจับกุมได้ดังกล่าว จากเหตุการณ์ดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพรได้ประชาสัมพันธ์ฝากผ่านผู้สื่อข่าวหากใครสงสัยว่าคนร้ายรายนี้เคยเข้าไปลักทรัพย์หรือทำสิ่งใดให้ได้รับความเสียหายไม่ว่าจะเล็กน้อยก็ตามขอให้เข้ามาดูตัวเพื่อแจ้งความตำรวจจะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่างกรรมต่างวาระให้ได้รับโทษตามที่ผู้ต้องหารายนี้ก่อเหตุไว้
ยอมรับไหมว่าเราเป็นผู้ก่อเหตุเอง วันนั้นได้อะไรไปบ้าง
ได้แต่ตังค์อย่างเดียว
ได้ตังค์อย่างเดียว เข้าไปนี่ตั้งใจจะเข้าไปเอาตังค์หรือเข้าไปเอาของหรือไปเอาอะไร
ตังค์
ฮะ
ตังค์ของเขา
หลังอย่างนั้น ได้ทำที่อื่นอีกไหม
ไม่ได้ทำ
ทำไมเราถึงลงมือก่อเหตุอะ
ไม่มีตังค์
อะไรนะ ไม่มีตังค์ แล้วหนีไปอยู่ไหนมา
กลับไปอยู่บ้าน
อืม